ที่ยะลาก็ไม่แพ้กันค่ะน้องด้าบริเวณอาคารศรีนิบงศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาก็คึกคักเหมือนกันว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งจากพรรคการเมืองต่างๆก็เดินทางไปก่อนเวลา
ค่ะ
แปดนาฬิกานะคะพร้อมทางกองเชียร์ผู้ให้การสนับสนุนของพรรคการเมืองก็มาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลาเนี่ยก็ได้มีการเรียกว่าที่ผู้สมัครแต่ละเขตเนี่ยมาทำการจับฉลากเพื่อจะกำหนดลำดับในการรับสมัครรวมทางการตรวจสอบเอกสารแล้วก็คุณสมบัติของผู้สมัครอย่างละเอียดสำหรับพรรคการเมืองที่ส่งว่าที่ผู้สมัครมีจำนวน
อืม
สิบสามพรรคมีจำนวนผู้สมัครทั้งสามเขตที่เดินทางมารับสมัครเล็กว่านะคะตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่ช่วงแปดโมงก็มีทั้งหมดในสามสิบห้าคนแล้วก็ยังมีการเดินทางมาทยอยสมัครกันอย่างต่อเนื่องค่ะทางนี้จากข้อมูลผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของจังหวัดยะลาของปี หกสอง ก็มีจำนวนร้อยละ แปดสิบจุดสี่หนึ่ง โดยคาดว่าการเลือกตั้งในปี หกหก นี้ก็จะมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำว่าร้อยละ แปดสิบ ด้วยเหมือนกันค่ะนี่บรรยากาศของจังหวัดตรังบรรยากาศการจับฉลากนะคะก็จะเห็นว่าถ้าเกิดมาพร้อมกันเนี่ยต้องจับฉลากเพื่อจะเป็นความยุติธรรม
ค่ะ อืม อืม
ไม่ให้มีใครก่อนใครหลังอันนี้ยุติธรรมที่สุดแล้วในกรณีมาพร้อมกัน
ใช่ค่ะคือ คือกำหนดเวลาไว้แล้วแหละว่าจะสมัครได้ตั้งแต่เวลาไหน แต่พอเขามาพร้อมๆกันก่อนเวลาเนี่ยก็ต้องจับฉลากนะคะ
อืม ใช่ ใช่บรรยากาศก็คึกคักไม่แพ้กันค่ะ
ใช่